ดูดวงชาวราศีเมษ เงินมาไม่ง้อใครในปี 2567 โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งตัวท่าน ท่านกำลังมีอำนาจท่านเชื่อหรือไม่ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าบุญกุศลวาสนากำลังอยู่กับตัวท่าน เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาแสงสว่างได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว โชคชะตาของท่านกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เงินทองกำลังจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ร่ำรวย พรุ่งนี้เช้าวันใหม่ดวงชะตาเปิด ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายภาพในอดีตกำลังจะหวนย้อนคืนกลับมา ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นชาติที่แล้วแต่เป็นชาตินี้ก็ได้ ชาตินี้ท่านจะได้หวนคืนกลับมาถ้าท่านที่กำลังจะแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาทางด้านเรื่องธุรกิจการงานที่เคยรวยมาก่อน ถ้าท่านเคยรวยมาก่อน ท่านอาจจะกำลังคิดว่าจะทำยังไงให้กลับมารวยอีกครั้งหนึ่ง ท่านกำลังเปลี่ยนชะตาชีวิต ครับ ช่วยดวงชะตาช่วงนั้นเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จแต่ช่วงนี้ไม่ไหลมา แต่บอกได้เลยว่า10 ปีเปลี่ยนหนดวงชะตาชาวราศีเมถุนกำลังจะกลับมารวย เรื่องราวต่างๆพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดสังเกตจากดวงชะตาของท่านกำลังจะมีข่าวดี ข่าววิวาข่าวมงคลกับเรื่องราวต่างๆแต่ความรักของท่านต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาแล้วท่านจะเป็นที่หนึ่ง ไม่ใช่อะไรนิดหน่อยก็ยอมเขายอมเขาหยวนหยวนปล่อยวางไปทุกสิ่งทุกอย่าง ครับก็โดนคนอื่นเอาไปกินหมด โชคชะตาของท่านมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาช่วงนี้ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นใดๆทั้งสิ้น อย่าไปสนใจกับคนประเภทนี้ คนที่คิดร้ายเจอหน้าเจอตาพูดดีลับหลังพูดอีกอย่าง ควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงดวงชะตา โชคชะตาของท่าน ดวงชะตาอาจจะต้องทำงานหนัก แต่การทำงานหนักในครั้งนี้ จะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยขึ้น อดทนอดกลั้นเก็บเงินปลายปี มีเกณฑ์เดินทาง ท่องเที่ยวรอบโลกสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีเพื่อนเก่าคนรักเก่าอาจจะไปด้วยกัน คุณอาจจะได้มีแฟนเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดง เป็นคนที่เกี่ยวกับเรื่องแวดวงสังคม นะครับแวดวงสังคม เป็นคนที่มีบุญกุศลวาสนาสูง ลักษณะเป็นคนมีเงิน หน้าตาหล่อหน้าตาสวยไฮโซร่ำรวย โชคชะตาเงินทองไม่ง้อกับตัวท่านก็จริง แต่ว่าโชคชะตาเรื่องความรัก เงินทองเข้ามาเกี่ยวอย่าปฏิเสธเด็ดขาดว่าจะไม่เอาเงินก้อนนั้น โชคชะตา มีใครบางคนแอบตกหลุมรักคุณในที่ทำงาน นะครับออฟฟิศที่โรงเรียนที่มหาลัย กำลังมีคนแอบตกหลุมรัก กำลังอยากจะเข้ามาบอกรัก คุณอย่าปฏิเสธเด็ดขาด ไม่ใช่ปฏิเสธไม่ได้ แต่ให้ปณีประนอม เลื่อนผัดผ่อนไปก่อน เพราะว่าอาจจะทำให้เสียการใหญ่ มันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะมีเรื่องโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา แต่ถ้าคุณถูกใจแล้วคุณก็แต่งกันได้เลย ถ้าเขาพร้อมที่จะแต่งนะ ชาวราศีเมถุนมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องจิตใจอบอ้อมอารี มีเมตตาครบถ้วนบริบูรณ์ เขาเรียกว่ามีพรหมวิหารสี่ ข้อหนึ่ง ไม่คิดทำร้ายใคร ข้อสอง ให้คนโดยไม่หวังผลตอบแทน ข้อสาม ไม่คิดอิจฉาใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตา ข้อสี่เมื่อถึงเวลาคับขัน ก็จะรู้สึกปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างวันหนึ่งต้องไปแน่ๆปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ใครบางคนจะเข้ามาบอกรักที่มีอายุมากกว่าหรือมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่า ทำให้ท่านรู้สึกว่าถึงเวลาข่าวบุญกุศลของข้าพเจ้าแล้วจะเป็นเจ้าคนนายคนเป็นคุณหญิงคุณนายโอกาสจะมีบุญกุศลวาสนา สินสอดทองมั่นจะเข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่จะรู้สึกลึกๆน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไม คู่ครองของเราช่างสูงส่งแต่เรากลับต้อยต่ำเบี้ยดิน และคู่ครองของท่านมีชะตาที่ดุดัน ดุ อะไรนิดหน่อยก็โกรธดุอาฆาตพยาบาท ครับผม ดุเป็นอย่างมาก ครับผมแต่งตัวโป๊ก็ไม่ได้จะทำอะไรผิดแผกแหวกแนวไม่ได้เลย ครับคู่ครองหวงหึง ไปไหนตามติด หวงเป็นพิเศษ เพราะอะไรหรือ เพราะว่าท่านสวยเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่าท่านหล่อเป็นพิเศษ เขาถึงตามติดตัวท่านแทบจะทนไม่ไหว ดิ้นทุรนทุรายสั่นระลิก ถึงขั้นในระดับนั้นหรือไม่ โอ้โชคชะตาสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านตกตำแหน่งท่านมีความสวยสดงดงาม มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน ให้ปรับปรุงแก้ไขดูแลปรับปรุง โชคชะตาว่าโชคชะตาของท่าน จะไปทางทิศทางใด ไม่ว่าจะเป็นการยืนหยัดด้วยบุญกุศลวาสนายืนหยัดด้วยการแข่งแย่งชิงดียืนหยัดด้วยตัวท่านเอง ก็คือทำงานคนเดียว ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือ ทุกอย่างทุกอย่างในครอบครัวท่านต้องคอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาตกตำแหน่งมังกร มังกรทอง เงินเยอะอำนาจมาก แต่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ โชคชะตากำลังจะแปรเปลี่ยนแปรผัน เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเพื่อนฝูงเยอะมีบริวารมาก โชคชะตาถ้าเส้นมันโค้ง วิ่งว้าวไปทางทิศ ตะวันออก ครับ โชคชะตาของท่านอาจจะต้องได้ค้นพบได้พบได้เจอกับใครบางคน ที่มีบุญกุศลวาสนาคล้ายคลึงกับท่าน ครับบุญสูงมากไปก็คบกันไม่ได้ บุญต่ำมากไปก็คบกันไม่ได้ บุญกันพอดีคบกันเป็นคู่ผัวตัวเมีย ครับในตำรากล่าวดังเช่นนั้นนะครับ คู่ผัวตัวเมีย จัดแจงตามแบบแผนเจริญรุ่งเรือง รวยรวยรวย นะครับเงินมาไม่ง้อใครแล้วตกตำแหน่งมีอำนาจด้วยตัวท่านเอง ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ให้ทิปทางช่องได้สนับสนุนทางช่องจะได้มีคำทำนายใหม่ๆเรื่อยๆ นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังขอบคุณหรือ สวัสดีครับ